สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับช่องสูตรสล็อตดีๆมักจะมาตอนเมากาวนะคะ งบของเรานี้นะคะ86 บาทจ้ะ เดินเบ็ดไป10 บาทแล้วกันมาจะรอดหรือจะร่วง ไป จะรอดหรือจะร่วงสาวถ้ำวันนี้คือจะแบบ ปังไหมจ๊ะสาวถ้ำวันนี้โอเค ไปเลยค่ะมา57 บาทเปิดเกมมาก็โอเคพอจะได้อยู่นะจ๊ะ พอจะได้อยู่ปรับบิดไป8 บาทก่อน มากับเวลานะคะตอนนี้นะคะ 5 ทุ่ม 20 นาทีนะจ๊ะ ไปค่ะ48 บาท โอเคพอได้อยู่ขึ้นมาแบบ40 บาทโอเค อ่ะกดไป เพื่อนๆค่ะสำหรับ ใครที่เข้ามาดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆมา32 บาท โอเค โอเค ติดว่าโอเค28 บาทโอเค อีกแหละ ไปต่อหมุนไป เป็นยังไง12 บาท จะรอดหรือจะร่วงค่ะสาวทำวันนี้64 บาทจุกๆไปเลยค่ะ84 บาทจะเงินรางวัลรวมเมื่อกี้ อ่ะ ไปเลยค่ะมาแบบทีละ50 บาท40 บาทนี้ถือว่าโอเคอยู่ เริ่มจะมาแล้วนะปรับเบ็ดต่อเลยนะเพื่อนเพื่อน เบ็ดของเรา12 บาท จะได้หรือเปล่า ไปค่ะ มาแบบกะดึกทุกวันเลยเพื่อนๆเวลานี้ก็ได้อยู่นะ เวลาค่ำๆมาหัวเขียวมา172 บาท โอ้โห175เมื่อกี้โอ้จุกๆไปเลยค่ะ สาวถ้ำคือแบบแจกจริงนะจ๊ะว่าไม่ได้ เพื่อนๆต้องแบบ เนี่ยสนใจจริงๆก็ลิงก์ข้างล่างเลยนะจ๊ะ ไปค่ะหมุนป่ะ อู้48 บาท ไปต่อ ไปต่อจ้า เอาเป็นยังไงเป็นยังไงอย่าแผ่วจ้า รอบดึกทุกวันนะเพื่อนๆจะมาแบบ เล่นๆไม่ได้นะ ไป โอ้โห95 บาทค่ะ เป็นยังไง โอ้ ไปต่อ232 บาทปรับบิดไปเลยจ้ะ20 บาทเป็นไงเป็นกัน จังหวะนี้ต้องได้แล้วนะแผ่วไม่ได้แล้วนะสาวทำลูกสาว ลูกสาว หมุนปะ ไปต่อ เอาเราต้องลดบิดไปนะจ๊ะแล้วก็ซื้อฟีเจอร์พร้อมนะคะฟีเจอร์ของเรา400บาทนะคะมา เป็นยังไง ฟีเจอร์รอบแรกของเรา ฟรีเกมไม่เข้าก็ซื้อฟีเจอร์ไปเลยสิโอเค153บาท มาเราจะได้ทุนคืนไหมทุนของเรา400นะจ๊ะเราจะได้กำไรคืนสักเท่าไหร่ มา40บาท ต้องมานะลูก เงียบไม่ได้นะลูก ไป256บาท ยังไม่หมดฟรีนะเอา เงินรางวัลเมกะ309บาทอุ้ยขึ้นมาแล้วนะ ยังไม่ได้ทุนคืนนะจ๊ะ มา เหลือ5เหลือ4เหลือ3ไม่แตกเลยอ่ะไม่แตกให้เลย57บาทหรอ ไป68บาทจ้ะ เหลือหมุน1หมุน1หมุน51บาท มาดูสุดท้าย โอ้โหไม่แตกเลยเงินรางวัลรวมนะคะ589บาทได้ทุนมาคืนนะคะได้กำไรประมาณ180กว่าบาท ไปบิดเหมือนเดิมนะ20บาทเมื่อกี้ลดไป8บาทตอนนี้ปรับมาเหมือนเดิม20บาทละกัน พูดเยอะไม่ไหว นะ48โอ้144บาท ได้อยู่ ขึ้นมา1,100แล้วคุณเพื่อนจากแบบ เกือบ90บาททุนเมื่อกี้ทุน8เท่าไหร่86นะคะ มา โอเคเริ่มมาทีนิดทีละหน่อย ถือว่าคุ้มอยู่ คุ้มอยู่300เป็นไงล่ะ300เงินรางวัลก้อนโตนะจ๊ะ574บาท เนี่ยถ้าหมุนเองแบบไปเรื่อยๆอย่างงี้มันพอแจกอยู่แต่แบบ เข้าฟรีกงฟรีเกมนี้ไม่ค่อยจะได้เลยนะ ไป เพื่อนสำหรับเกมนี้นะคะเกมนี้สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามเด้อดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีก็ได้รับคำแนะนำนะคะ มาโอ้เมื่อกี้แจกแบบจุกๆไปเลยเงินรางวัลก้อนโตนะคะ495บาท ที่สุดที่สุด เริ่มมาทีนิดทีหน่อย เมื่อกี้ขี้หมูไปหน่อยนะคะแจกแบบแจกมาเยอะๆไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่พูดแต่แบบ ไปต่อ มา เป็นไงแผ่วลูก หมุนไป แผ่วจ้ะ20บาท โอ้โห โอ้ไปเลยค่ะ108 108 บาท140 บาทมาโตต้องนับเงินแล้วนะจังหวะนี้โอ้โห ขึ้นมา 2,000 ยั่วๆนะคะยั่วๆไม่ไหว ไปต่อ ไปต่อ98 บาทโอ้โหสวยไม่ไหว524โอ้โหวันนี้สาวทำแจกจริงจุกๆไปเลยค่ะ รอบดึกตลอดอะเงินรางวัลมีกะนะคะ862 บาท รอบดึกนี้นางแจกตลอดเลยนะคะสาวทำลูกสาวลูกรัก มาหมุน หมุนซึ่งไว้ 3,000 วันนี้ซื้อฟีเจอร์ไปเลยค่ะ 1,100 1,000 1,000 ไปเลยฟีเจอร์ มา ต้องแจกนะลูก เฮ้ยอย่างเงียบนะจ๊ะโอ้โห โอ้ย240ไปต่อ480 บาทโอ้ยจังหวะนี้ต้องนับเป็นเงินแล้วนะ เงินรางวัลมีกะ780อีกครึ่งอีกนิดหนึ่งจะได้ทุนตัวเอง มา เป็นยังไง120จะได้ทุนคืนแล้วนะจะได้ทุนคืนแล้วนะ ไป อีก4แล้วอีก4มา นี่ถ้าได้แบบจบเกมนี้ก็พอเลยจบฟรีนี้พอเลยนะ ขอให้ขึ้น 3,000 แล้วกัน ขอให้ขึ้น 3,000 แล้วกันลูก อุ้ยเงียบว่ะไม่มา ไม่เป็นไร 1,008 บาท โอเค โอเค 1,008 บาทนะคะพอแล้วกันพอแล้วกันนะคะ โอ้รางวัลรวมมา 1,900 จุกๆไปละ โอเคได้มา 3,722 บาทคุ้มแล้วนะคะจาก80 กว่าบาทเมื่อกี้อะสำหรับวันนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะโอเคบ๊ายบาย